ก็จะร้องลูกทุ่งแบบประหยัดลูกคอเหมือนกันนะ
โอ้ไม่นะไม่นะตอนซ้อมก็ขยี้แหลกอยู่เหมือนกันนะก็ผลงานเพลงต่อไปนี้นะเป็นผลงานเพลงความหมายดีๆเนาะเป็นผลงานเพลงให้กำลังใจแล้ว
ครับ ครับ
โดยเฉพาะการที่จะให้กำลังใจคนอื่นเนี่ยเราต้องให้กำลังใจตัวเองก่อน
ใช่ใช่ครับผม
นะฮะเพลงนี้พี่ว่ามันเหมาะมากๆกับผลงานเพลงใช่ใช่ใช่ช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับผม
กับในช่วงเวลาตอนนี้นะครับผม ครับ
โควิดแบบนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเครียดแล้วก็คงจะทุกข์มากๆยังไงก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆนะครับทุกท่านทุกๆคนนะฮะเรา
ใช่ใช่ครับผม ทุกๆคน ครับ ก็กำลังใจจากเสียงเพลงนะฮะของพวกเราทั้งสองคนนะฮะแล้วก็กับศิลปินอีกหลายท่านเลยนะฮะในค่ำคืนนี้นะครับก็มอบให้ทุกๆท่านเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในค่ำคืนนี้นะครับ
น่า ใช่ครับ ใช่ ครับผม ผลงานเพลงนั้นมีชื่อว่า
ต้องมีสักวันครับผม
ครับผม มีมาลัยออนไลน์นะครับส่งตรงมา
ขอบคุณครับ
จากพี่สาวแสนสวยให้กับน้องแอ๊คนะฮะ
ติด ขอบคุณนะครับ
เอามีของผมด้วยเหรอฮะ
ก็ตื่นเต้นเลยนะครับมีพวงมาลัย
ต้องมีสักวันต้องมี สักวัน ท่องคำเติมฝัน หลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจ จะคอยจะทน
ขอใครสักคนยอมทนร่วมทางคือเธอที่หวัง ถึงแม้นทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางใฝ่ฝัน
รอวันที่ฝัน เป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมัน มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางยังเข้าใจกัน ไม่มีวันนั้นคอยกีดกัน เหมือนอย่างวันนี้
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู ชีวิตในยามที่มีวันนั้น
บอกใจตัวเองว่าต้องมีสักวันนะที่มันเป็นวันของเรา
ครับสักวันหนึ่งนะครับ
หากเรามีฝันนะต้องทำมันให้ถึงที่สุดนะ
สักวันหนึ่งต้องเป็นวันของเราแน่นอนนะครับ
สวัสดี 1,000 คน 1,000 ท่านที่รับชมพวกเราอยู่ตอนนี้นะ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรออย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตในยามที่มี วันนั้น ต้องมีสักวัน
ครับผมขอบคุณครับ